โอ้
แกงแสบอยู่เด้อนี่
อืม ตัวยังคนมา
โอ้
คนมาเขาเก็บเลยอ่ะ เนาะ
แม่น นี่เอาดอกหน่อยนี่เอาดอกนี้ อุ้ยสามตัวนี้ ปูนฟ้าห้อง
สาม โอ้ยมันปังงางเลยโอ้ย อ๋อไปเก็บผงดำมันอุ้ย
ดอกงามคักเนาะ
โอ้
ปูนมึงทองเลยปูน
ย ทนบอกอีกเลยจ้า สองดอก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปอกันเสาร์วันที่สิบสามจ้ะพี่น้องกรกฎาคมหกแปดนะจ๊ะ เขาป่าคือเก่าเนาะพี่ก่อน
แม่น
นำไปมาหาเห็ดคือเก่าจ้ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังแน่สิออกนะจ๊ะแต่ละมื้อนี่ เขา ไม้เก่าไม้เดิมเลยจ้ะวัดภูพระลานสูงเฮาอำเภอนาจุฬาจังหวัดอุบลนะจ๊ะ สิโศกสิมานกะจังมาเมืองนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิมีเห็ดหยังแหน่เนาะ
แม่น
เพราะว่าสวงนี่เห็ดก็บ่ค่อยมีปานใดจ้ะไป
ไป มื้อนี้อากาศแจ่มใสเนาะ แต่ว่า เมื่อวานนี้ แดด แดดที่เบิดมือ แต่ว่ากลางคืนมาตกมาตกอยู่เทิงเขาบ้าน แต่ว่าอยู่บ้านบ่ตกบ้านนี้ พายุฝนก็ได้ แต่ว่าเทิงเขาตกดีดี เทิงป่าเห็ด
นี่ดอกพี่น้องที่เพิ่งกระโดงกำลังออกจ้ะ ดอกงามๆเลย เพิ่งน้ำอ้อยจ้ะ พออีกแล้วจ้ะ เขาดงงามๆเลย แต่ว่าออกบ่หลายเนาะ
แม่น
มีดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยดอกงามเนี่ย พออีกแล้วจ้า สองดอก ดอกหมกเหลืองเนาะ
เครื่องเหลืองสมๆได้เก็บอยู่พอได้เก็บอยู่เนาะ เพราะมันสิบ่พอ ว่าสิเศร้าออกบ่ออกพอดอก ก็ยังออกอยู่
ปวกดอกเดียว
เฮ็ดปลูกดอกเดียวแต่ว่าก็ออกลายอยู่มันออกหมองละดอกเนาะใหญ่เนาะ
เออ
ก็พอได้เก็บอยู่ ก็ออกน้อยแท้
โหนกกิ้วด้วยเลย
พอดีคำ
บ่สมบูรณ์บ่
บ่จังซั่น ละโงกอันนี้
ต้องเลี้ยงคาไล่จ้ะ โอ้มีแนวกินมันเนาะ
แม่น
ต้องหันดอกงามอยู่นี่ อืม กำลังเกิดก็มี ผึ้งเลือดจ้ะ
สองดอกบาด
โอ้ยอีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย
อุ้ยงามเนาะ
อืมงามแฮะ พี่น้อง ต้นพญาคอนพญางมาเห็ดเดพิสูจน์เบิ่งมันแม่นไข่เห็ดบ่เนาะ
แม่น
แม่นอยู่
อุ้ยเห็นละโงกตัวนั้น
อืมแม่นแม่นนี่มันเป็นหวันแนวนี่
นั่น อืมตัวนี้เขาบ่เอาเนาะ
อืมเอาไว้
เอาไว้นี่ละตัวนี้ ถ้าให้มันใหญ่กำลังแตกก็มีนี่
อืม
โอ้ย
ผึ้งเลือดจ้ะ
โอ้งามตัวเลย
ผึ้งเลือดดอกงาม เดี๋ยวแม่กินแน่เนาะ
แม่น
แต่ก็ยังนมอยู่ อืมดอกกำลังติดปุเลย อืม แม่กินเลยแต่ดอก
นี่ก็ ห้าโมงแล้วเนาะยาย
อืม
เกือบเที่ยงละ
เฮ็ดกับบ้านใดอยู่เนาะ
แม่นมาเลาะเบิ่งน้ำปลาไผ่
บ่ได้ไปหมองหมู่บ้านได้นี่พี่น้อง
หาอยู่แถวใกล้ๆนี่ละ เมื่อย
เบิ่งเฮ็ดหน้าแหล่
ใจก่อนมาเคลียร์มัน
เที่ยวเบิ่งเฮ็ดหน้าแหล่ นี่
มองมันคือออกโอ้ยเฮ็ดนาแลบาน
นี่หมู่นี่ นี่หมู่น้อยนึง
หมูหน่อยหนึ่งกำลังงามๆเลย
แต่กี้มันเคยออกหลายได้เนาะ
แม่น
มันมันซูมแห้งนะพี่น้องก็เลยบ่ออก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย คือออกหน่อยแท้ มองได้นอออกอีกนอ
พระหลานเคยออกหลายบ่ได้ไปไกล
ไกล
โอ้เขา
ตัวใด เออตัวนั้นได้อยู่นั่น
โอ้โหแล้วเบ้ยมองมัน มันจางเด้มองเขาเคยเก็บ
มองใด ทางมองไหนล่ะ
เด้อยู่หันน่ะ
เออไปเบิ่งเนาะ
อืม
ไป
เกี่ยวบางอย่างบ่มี
นี่โอ้ยธรรมดามันออกหลายอยู่เลยทั้งไต
เอ๊ะนี่เนาะ
ทั้งไตแม่นหมดเนาะ
มันออกหลายหลายอ่ะพี่ตูมัน
อืมเคลียร์เบิ่งเบิ่งมันขามีอยู่
มันซุ่มแห้งนะ ซุ่มแห้งอีหลีนี่
โอ้พี่
เอาเที่ยวเบิดเลย
บางหมอง บางบอนก็ออกหลาย บางหมองก็บ่ออก
มองว่านเข้าไปออกพี่น้องของบ่หลายเนาะ
แม่น
เบือนมาย่างสิไปอีกพี่น้อง
มื้ออื่นไปจอบมึงอีกเนาะ คือจังเฮ็ดละโงกคือจังมีพ่อ
เดี๋ยวเล่มอยู่เนาะ
ไปเก็บได้เล่มอยู่
โอ้
แกงแสบอยู่เด้อนี่ ส่วงอัน นี่เป็นบางส่วงคือกันเนาะ เพิ่นนี่บางส่วงอยากหึ่นเด้อพี่น้อง
ส่วนกะหวาน
หวาน
เยี่ยมก็กินก็ เอาเห็น
ยายค้อนเอาไปพิสูจน์เบิ่งแล้ว
เบิดละ
บางมอง ถ้านาถ้าแรงๆนี่ถ้าฝนบ่ห้ำเพิ่นนี่โอ้ยแกงหวานบ่แม่นอัน
เห็ดกอ
เออว่าแม่นเฮ็ดกอ พุ่นแถวพุ่นมันออกไปเบิดแต่พุ่น แถวทางลมก็ยังไม่เคยออกอยู่
บ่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 
ฮะ
บ่ บ่ขึ้นนี่นะ
บ่
ไปเบิ่งเพื่อนๆ
เฮ็ดเพิ่งเขาหัวหยองบ่ออกบ่เหรอ
มันต้องแดงต้องแดงนะที่ของเขาเขาหยอง
โอ้ยอยู่บ้านนั่น แดด ฝนบ่ตก บัดสิตกมาตกอยู่เทิงเขา ป่าใหม่มันหลายคือว่าแล้วมันก็ดึงดูด ฝนมา
เห็ดเพิงชนิดนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง เห็ดเพิงหน่อย แกงแสบคือกัน
เฮ็ดเพิ่งเขาน้อยบอกว่า
อืม แต่ว่ามันดอกหน่อยซื่อๆนี่ แกงแสบนี่ เป็นพอดงจ้ะ จะได้พี่จะมาออกหมองไฟใหม่หมองดอกเดียว เอาไปหามาเห็นอีกเลยจ้ะดอกหนึ่ง เก็บไว้เฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยกันจ้ะ ตัวนี้พอได้ เดี๋ยวเยี่ยมผู้ อะไรก็ เดี๋ยวนานวล ดอกหน่อย ย่างมาตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นงู พี่ตา ขาบงูสิงเลยนี่ โอ้ขาบงูสิง นู่นน่ะ อุ้ยเป็นตาหยานแฮง ติดก่อนตกใจเบิดโอ้ย ตกใจว่ามัน มันเป็นงู ขนาดเป็นเปลี่ยนได้นี่ ขนาดไฟไหม้เป็นเปลี่ยน ยังมาหลอกขาบอยู่แถวนี้ เปลี่ยนคือบ่เปลี่ยนก็ระวังพี่น้องเลย จะถ่ายถูกรอบด่านมันขอปาน ตรงหน้าห่อจ้ะ นี่ นี่ยัง
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
เป็นยังล่ะ
เฮ็ดดำมึงเนี่ยที่
เฮ้ย
นี่มาทัก นี่งามบ่
โอ้ย ยังไงเลย
ปุ่นดอกหนึ่ง
โอ้
นี่สี่
ย
ปุ่น ปุ่นถ้าปุ่นดอกหนึ่งสิ
อ๋อ โอ้ยยับโอ้ย
เอา ก็ยังว่านี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยเหยียบเหยียบมุนเลยพี่น้อง โอ้ย
นั่นดอกหนึ่งนี่สี่ก็ยังว่า
โอ้ย ใส่ก่อนก็ได้ นะโอ้ย เจ็บงามเลย อืม
ดอกแข็งชัดเลย
อืม
แข็งดีแฮะ อุ้ย
อ๋อจะไปผงดำอ่ะอุ้ย
ดอกงามคักเนาะแขนอันตันเลย
งามงามงาม เปลี่ยนอันตันเลยจ้ะ
พอดีแกง
จะเอาหมอนมัน
ไปบาดเอาซุ่มดอกไง
เจ้าห้าเฮ็ดอัน มันคือดงบอกว่าบ่เคยออกมองละดอกได้เนาะ
แม่น มันออกอยู่เฮ็ดผงขะโรงพี่น้องมันหักออกมองว่าดอกสองดอกสามดอกบ่เกินสามดอกหน้าเนาะ
แม่น
มอง ยางหลาย
มันหันมันซุ่มแฮะ
โอ้ย
เกินว่ามันสิปลอดฝนก็บ่ปลอด
ว่าสิปอดฟ้าห้องเฮ้ยพี่น้องเอ้ยบางหัน
โอ้
ปุ่นมึงท้องเด้อพุ่น
ย พุ่น
พี่จุ่มมัน ฟ้าห้องหึมเลยโอ้ยตกมาอีกแล้วนอวะ
อืม แต่ยังคนมา คนมาเขาเก็บเลยอ่ะ เนาะ
แม่น นี่เอาดอกหน่อยนี่เอาดอกหนึ่ง อุ้ยสามตัวนี้ ปูนฟ้าห้อง
สาม โอ้ยมันปังงางเลยโอ้ย งามคักเนาะ
แม่น
โอ้มันมันกระตาง
โอ้ย
สิได้เครื่องตาละพี่น้อง
เครื่องตาล่ะ ทำเครื่องตาล่ะ อุ้ย
เบิดแล้วบ่
หาเบิ้งฟังทางพุ่น นี่ครับ
ไปสิออกไปเหงาอยู่นี่ได้นี่
เนี่ยทั้งเทิงพี่น้องออกไปพุ่นได้นี่
อืม นี่เลยดอกหนึ่งพ่อยังพ่อ
โอ้ย
<laughs> ตอนนี้ดอกว่าใหญ่บานนี่
ดอกน้อยๆหนึ่งนี่
เออดอกน้อยก็
แต่ว่ากำลังจุ่ม
ดอกคือเก่า
เฮ้ยขนาดคนหาสองลบไปเลยอยู่นี่ หากลับไปก็มาสองเที่ยว
มันดอกดำเด้
นี่ตีนโพดนี่แล้วมันออกดีๆ
ที่มันบริหารเลยเนาะอยู่ไปในข้างเนาะ ไม่อย่างดอก
โอ้ยมองหันนั่น คนหาหลายอีหลีคนหูจักหลาย ผู้ใดเขาก็หาแถวนี้ตัวละมันเคยออก หาเบิ้งหาเบิ้ง
ผึ่งเลือดจ้ะ ผึ่งคอหน่อยจ้ะอุ้ย เมี่ยงกินดอกมันเนาะ อุ้ยได้อยู่บ่พออยู่ขอน
ได้แต่ดอกมันแล้ว
นี่ ไปแกงได้อยู่ แกงหวานดีถือได้นี่
นั่นล่ะมันออกลายบ่ มันเผาบ่
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดบดดินทองเหลืองออกในกกบก
ยังหนุ่มตัว
เฮ็ดบวก
ได้ล่ะ เห็นแต่ตาต่างไว้โอ้โห
มันเห่ายังวะ
เอาตัวไหนก่อน
ตัวนี้
เอา
มันออกดีดีตอนนี้ โอ้ยได้อยู่บ่ สิบ่ได้บ่
โอ้ย
เกียงได้อยู่เนาะ
นี่แล้วบอกสดรัวรัวรัวเลยนี่
นี่
นี่
ตรงนี้ก็ได้อยู่
นี่มันเถาเนาะ
ดอกนี้มันเถาดอกใหญ่เลย
โอ้ยเอาไว้เฮ็ดเถื่อง หาดูอีกมั้ย
เอานี่ดีกว่านะพี่
บ่
อืม เฮ็ดข้าวดินเฮ็ดไปเลย
เก็บเอาทีละ โอ้ดอกงามเลยตัวนั้น
อืม ข้าวดิน จะไปเก็บมาก็ได้
ดอกงามนี่
อืมดอกงามอยู่
หน่วย เฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยก็ผ่านเด้อนี่
หลากหลายชนิด มันได้ละได้หลากหลายชนิดเนาะ
แม่น
ตัวนี้
แล้วขางนึง
เนี่ยขางแมงแมงกิน แต่เวียงแน่อยู่เวียงก็ใส่ได้อยู่สองดอกตัวนี้ดอกนี้มันแมง
คือเฮ็ดผลเขาดงเนาะ
แม่งก็เฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยเนาะ มันคล้ายๆเฮ็ดเพิ่งเขาดง ตัวนี้ดอกหน่อยมันเนาะ
ดอกจูมมันหุ่น
ดอกจูมมัน นี่จูมเลย
จูมก็มีตัวนี่ หามันจะคัก เฮ็ดอิหยังอันนี้ เฮ็ดพี่เบื่อ ยัง อ้อๆอยู่
ผึ่งน้ำอ้อยจ้ะ อุ้ยดอกแข็งอยู่เลยล่ะ ดอกนึงจ้ะ อุ้ยดอกนี้จูมเนาะ
แม่งามคัก
งาม
ไข่เห็ดละโงกแดงเลย
แม่
แดงออกทองอยู่เนาะ
โอ้ยเปื่อยตัวนี้ ดอกเถามัน
สามสี่ไข่ แต่ว่าเห็ดบ่ออก ก็ยังมีไข่อยู่ โอ้นั่นตัวนั้นเห็นแดง <laughs> พูดน่ะ สองตัวอยู่หัน
นี่แดงอยู่แต่ว่ามันขนาดไหน ไม่โอ๊ตกันเลยดอก
อืม
ออกบ่โคบนะ อย่าเตียน
ออกจุ่มละเล็กละน้อยเนาะ
แมน
จุ่มละสามดอกสี่ดอก
ผู้โอนส่วนหนึ่งสิมีดอกหมองหนึ่งสองหมองเนาะ
แม่น
แต่ไข่ใหญ่ๆดอกที่บ่ปะโถนี่
บีบมันกันนะแดงบ่ ว้ายแดงอ่องตองเลย นะ
เห็นบ่
หลายดอกเติบเว้ย
หายไข่อยู่
พูดพี่น้อง ว่าเต็มบ่ออกพูด บักไงเลย เฮ้ย
แม่งกินเทกน้อยหนึ่ง
แม่งแทะหน่อยหนึ่ง โอ้ย ป่าก็หอก
ไปเมื่อเลยเนาะพ่อใหญ่พ่อเนาะ
นี่ล่ะ
เอาก็ได้แน่แล้วล่ะเนาะ
แม่น
ไปเครื่องตาจ้ะพี่น้องตรงนี้
หัวเครื่องขอนไว้พูดแล้ว พูด
แต่เฮ็ดหลากหลายชนิดจ้ะมื้อนี้
แม่น
เนาะเฮ็ดผึ่งขะดงก็ได้ ประมาณหกเจ็ดดอกนี่ล่ะก็เฮ็ดผึ่งบ่อยแน่เฮ็ดผึ่งดำเฮ็ดผึ่งขาวน้อย เฮ็ดผึ่งเลือดเนาะ
แม่น
เฮ็ดละโงกหลากหลายชนิดจ้ะพี่น้องเฮ็ดนาแล เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่และน้องเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพอกันไหมจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันต่อว่าสิโชคสิมันคือเก่าบ่เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปบ้านย่างก่อน ย่างไปหารถคนละพี่น้องอีบ้าน แต่ว่ากะขี่รถกันก็สิบ่ไกลดอก เพราะว่ามันไกลไกลที่ฮอดวัดแหละ